นี่คือวิธีการปลูกนะคะณวันนี้เราอยู่ที่อำเภอวารินนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
นี่คือ
พื้นที่
วิธี
จะปลูกนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ
คือพื้นที่การปลูก แต่แต่ถ้าสมมุติว่าเรา ถึงเชือกแล้วเนาะ
นี่คือการปลูก
เนี่ย
เผือกนะคะ จากเดิมปลูกอะไรมาก่อนคะพ่อตรงนี้จ้ะ
ปลูกมันสำปะหลังครับ
ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ตัดสินใจนะคะ มาปลูกเผือกที่พัศภูมิธุรกิจการเกษตรนะคะ วันนี้
นี่ก็แล้วล่ะอาจารย์เพิ่นมาสอนปลูก
คุณพ่ออะไรคะพ่อ
พ่อบัน
คุณพ่อบันนะคะอยู่อำเภอวารินชำราบนะคะ
อ่า นี่แล้วล่ะ แล้ว
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
แล้ว ระหว่างตัวนี้ห่างกันอย่าให้เกินเมตรหนึ่ง ครับ ถึงช่วงนี้นี้หรอก วัด
พื้นที่
ไม้บรรทัดไม้บรรทัดหนึ่งหรือเอายี่สิบอย่าให้ต่ำกว่ายี่สิบห้าเส้นแต่อย่าให้เกินสามสิบเส้น
จะปลูกนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ
การเกินไปหยังเกินแบบไหนผู้ดินไหลโอ้ยข่อยดินไหลบ่มีเงินข่อยเอายี่สิบบาทอีกหนึ่ง
หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะจะส่งคลิปให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมนะคะ
เปลืองนะ สามอย่างเงี้ย
คลิปนี้
มีเปลืองหลายอย่าง
ประมาณนี้จ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ
เพราะเปลือกมันก็คือมันสำปะหลังมันสำปะหลังคือ มัน เป็นหัวน้ำหากมันขยายออกไป แต่เปลือกนี่โกโดกระเดอยู่ตั้ง